สวัสดีครับผม มาแล้วครับผมมื้อนี้ มาเบิง คีบลุยตมมื้อนี้ เอ๊ะเป็นคว้างมากว่าเป็นคว้างกัน
ทางงูเหลือม
ทางงูเหลี่ยมมาสั่นเพิ่นว่า
เป็นหมดไล่ไอ้นี่ก็ห้อยทองงูเลย
โมเมนต์พญานาคบ่อันผุดขึ้นมานี่ คุณแม่ คว้างมันเล่น
ทางห้อยไล่พญานาค
วันท้องไล่อันทางไล่พญานาคโลดเอ๊ะ
ไอ้ข้องพญานาคเนี่ย
ตาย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  เฮ็ดได้เอา ไถไว้ประมาณนี่พื้นที่ เกือบ10 ไร่ครับผมประมาณนี่10ขึ้นมาแล้วพ่อ ที่มัน17เกือบ18เด้
งูเดียมงูเดียม
เออ มื้อนี้ว่าเอาพวกมาใส่มื้อนี้เหตุการณ์ฝนตกเมื่อคืนนี่จบเลย จบข่าว มัน แปลงเอครับผมมันแปลงนี่ ไว้บง90 80เกษตรปนกัน อายุมัน5 เดือน
จ้างพี่ทัดมือละ550ข่อยสิไป700
เออ ตายตายตาย ออกจากห้องมาได้เลยบัดนี้นะคิดได้ไปทางอื่นบัด ห่วงเลย ห่วงขึ้นเลย ซิดเลยที่นี่ โหดสุด วันแปลงแงะวันแปลงแงะไอ้โหดแล้วแปลงนี่โหดก็อีก เยี่ยงเลย เยี่ยงออกเลยเร็วเลย เออพุ่นละ อัดไปเลยทางไปเลย เอามาคว้างนี่ พ่อมาคว้างนี่พ่อ เก็บมันใส่อีกแม่นะแม่ เอามันใส่อีกพ่อ เอามันใส่อีก เห็นไหมเห็นไหมแงกมันใส่อีกแม่เห็นไหม เอามันใส่อีกแม่ นี่มาถอยเหรียญนี่ยังน้ำมันรถเบาๆหนึ่ง เอามันใส่มันเต็มๆมัน ล้อหลังบ่ร้อยจ้อยก็ไปว่าได้ เร็วๆแห้งก็ถ่าโดนแล้วคุณ <laughs> โอ้ย ตายตาย <laughs> เอาละเอาละนั่น มาแรงเฮ็ดโอแล้วมาแรง โอทำตั้งกับได้เท่าไรก็เท่านั้นละ เดี๋ยวอีใจโอมาแรง
มีโอเท่าใดก็เท่านั้น
เอาสนิทแบบ บ่ไงบ่เห็นหุงฟันน่ะ หันไผบ่มีหันไผบ่เฮ็ดโอก็ลอยน้ำข้ามกลับก่อน โอ้มันเนี่ยใส่มาใส่มันน่ะ เอามันไปมันเนี่ยมาใส่มาใส่มันเหลือเต็มมือเขาไปพี่ โอ้แล้วพยังมาแรงนี่
นั่น
โอ้โอ้โอ้
คนละนอบ่
โอ้ละเนาะ
เออคืออยู่
เอามันไปฮะเนี่ยพ่อ มันเหลือเต็มมือเก่าอยู่เว้ย โอ้ย นี่อย่าไปเบิดมัน มือได้เอาไปเบิดบ่ไปเบิดได้มัน ตะล็อกนี่ยังเหลือเต็มอยู่ทางคุณ กลาง โอ้ย ฝนมันขึ้นนะครับผมเป็นเหตุมันขึ้นนี่ ฝนยังพี่บ้ายังไถไว้ว่าหิมะหมุนเอาหมุนเอามือนี่ยังไงนะฝนมามันขึ้นครับ ตกตีสอง ทำว่างยาควางไว้เนอะ
เน่า จักกล้วยดังแนบเน่า
แปลงเอครับผม แปลงเอน้ำหยด5 เดือน คนงานรับบ้าน รับไม่จำกัด จอดหาเอื้อนน้ำทางครับคนงานมือโซ่ ไว้ขี่รถไก่ทางมาได้เอื้อนวัด สร้างหนาพะยังไหนมาเนาะ สร้างมืออาชีพสร้างไม่สร้างฝีมือแท้นั่งไหนมากู้มันเนาะมื้อนี้บ่ได้ ต้องกู้มันซะก่อนช่วงนี้
ไปมาแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับผม เอิดไปเลยวะเอิดเอิดเอิด เอิด เอิด หมุนออกพี่ได้พ่อน โอ้วานพ่องงูเหลี่ยมบัน เที่ยงเขา เอ้ย80 เส้นเลยครับความลึก ประมาณนี้ครับผม